สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ อะไรคือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเราทุกๆคน ในพระธรรมหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ ห้า ข้อที่ สิบหกถึงสิบแปด ได้บอกว่า จงมีความสุขและมีความชื่นชมยินดีภายในจิตใจอยู่เสมอ หมั่นอธิษฐาน ติดต่อสื่อสาร พูดคุย ปรึกษาหารืออย่างใกล้ชิด สนิทสนมกับพระเจ้า ผู้เป็นพ่อที่รักเรามากอยู่เสมอ ขอบพระคุณพระเจ้า พ่อในทุกกรณี ไม่ว่าสถานการณ์ที่มองเห็นจับต้องได้ ที่ทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกได้จะเป็นเช่นไร จะรู้สึกดีหรือไม่ดีก็ตาม ก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ที่ได้บังเกิดใหม่ เป็นลูกของพระองค์ อาศัยอยู่ในพระคริสต์ อยู่ในบ้านของพระองค์ คือสวรรค์แล้วขณะนี้ มีความชื่นชมยินดีภายในจิตใจอยู่เสมอ อธิษฐาน ติดต่อสื่อสารพูดคุย ปรึกษาหารืออย่างใกล้ชิด สนิทสนมกับพระเจ้า ผู้เป็นพ่อที่รักเรามากอยู่เสมอ ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีอยู่เสมอ เพราะเราได้รับรู้ความจริง และจิตใต้สำนึกในใจของเรา บอกเราว่า เรานั้นได้เป็นลูกของพระเจ้า ได้อาศัยอยู่ในพระคริสต์ อยู่ในบ้านของพระองค์คือสวรรค์แล้ว ขณะนี้ ได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเยซูคริสต์แล้ว ตลอดไปชั่วนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ขอบคุณพระเจ้าจากใจตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก พระเจ้าอวยพรครับ